5 สิ่งในบ้านทำให้เสี่ยงเกิดมะเร็งปอด ภัยเงียบที่หลายคนอาจมองข้ามไป โดย 5 สิ่งในบ้านที่ทำให้เสี่ยงมะเร็งปอดนั้น ได้แก่ ควันธูปภัยเงียบที่เต็มไปด้วยสารก่อมะเร็ง โดยธูปมักมีส่วนประกอบของผงไม้หอม หรือขี้เลื่อยผสมด้วยกาวเพื่อยึดเกาะตัวก้าน และกลิ่นที่สกัดจากพืชหรือสารเคมี ซึ่งเมื่อธูปถูกเผาไหม้ จะทำให้เกิดฝุ่นละออง และมีสารพิษระเหยออกมา ไม่ว่าจะเป็นเบนซีน บิวทาไดอีน และเบนโซเอไพริน ซึ่งเมื่อสูดดมเข้าไปเป็นเวลานาน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดได้ค่ะ สิ่งต่อมาคือควันจากการทอดอาหาร โดยเฉพาะจากการใช้น้ำมันใช้ซ้ำหลายๆ ครั้ง จะทำให้เกิดสารประกอบโพลาร์และสารประกอบโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน โดยสารโพลาร์มักเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ส่วนสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอด สิ่งต่อมาคือน้ำหอมปรับอากาศค่ะ ภัยก่อให้เกิดมะเร็งปอดที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัว ซึ่งก่อให้เกิดสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย เช่นฟอร์มาลดีไฮด์และเบนซีน ที่มักพบในน้ำหอมบางชนิด ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เสี่ยงต่อโรคหัวใจ มะเร็งปอด และหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และสิ่งต่อมา สเปรย์ทำความสะอาดค่ะ บางชนิดปล่อยสารเคมีอันตรายออกมา เช่นสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ซึ่งเป็นกลุ่มสารเคมีที่สามารถระเหยเป็นไอในอากาศได้ง่ายที่อุณหภูมิห้อง สารเหล่านี้พบได้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นในสีหรือในแว็ก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และเครื่องสำอางต่างๆ การสัมผัสกับสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ VOC อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้เกิดปัญหาทางระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง มีอาการแพ้ ปวดหัว และเสี่ยงให้เกิดมะเร็งปอดได้ อย่างไรก็ตาม การใช้สเปรย์ทำความสะอาด ควรเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ และอย่าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในพื้นที่ปิดแคบๆค่ะ และต่อมาก็คือฝุ่นสะสมในห้องแอร์ภัยเงียบขนาดเล็กที่ถูกพัดพามาในอากาศ และเกิดขึ้นได้จากหลายแหล่งกำเนิด มีทั้งฝุ่นบนพื้นที่มองเห็น และฝุ่นที่ลอยในอากาศมองไม่เห็น ซึ่งเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ในร่างกาย โดยเฉพาะฝุ่นที่มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นเครื่องปรับอากาศ หรือพัดลมที่ไม่ได้ทำความสะอาด จะทำให้ฝุ่นเกิดการสะสม และฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเมื่อเปิดใช้งาน โดยเฉพาะเชื้อราค่ะ และเมื่อเราหายใจเข้าไปสะสมในปอดทุกวัน อาจเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง หรือมะเร็งปอดได้ โรคมะเร็งคือเซลล์ผิดปกติที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยง และแพร่กระจายทำอันตรายต่อร่างกาย การป้องกันมะเร็งจึงต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง ซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำให้เซลล์กลายพันธุ์ และอย่าลืมที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไว้เสมอ เพื่อป้องกันการรุกรานจากโรคร้ายค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีน แนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างไกลโรคมะเร็งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับสมดุลร่างกาย ปรับปริมาณและคุณภาพของเม็ดเลือดขาว ปรับปรุงการทำงานของลิมโฟไซต์กระตุ้นการทำงานของกระบวนการกำจัดเซลล์ผิดปกติ เพราะการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ร่างกายสมดุลแข็งแรง จึงจะสามารถต้านทานการรุกรานของโรคร้ายได้ดี ใส่ใจดูแลตนเอง ห่างไกลโรคมะเร็ง นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399